เนื้อจะป่าเดย อันเออ วันไปเลยในน้ำกล้วยเล็บอยู่เวมเวมเวม ตกใจว่าผีหลอก ข้าแล้ว ปราบน้ำไม่เต็งปบมุกยากู ร้อยมวนจุดมองแล้วพอย แม่มตั้งหน้าอกมาแล้วเหลากูแลกว่า แล้วจัดเปรตจริง เปรตเลือดดุดหนุ่ยใบพุทธ เออ มึงอย่าไปปรำมันนะเรื่องเบอร์ จริง ไอ้เราทำเพื่อเนี่ยไม่ต้องพุทธนี่มึงหว่า เรื่องเบอร์นะ นั่นจัดหน่อย
อ๋อ ไม่ได้เนอะ เบอร์นี่มันเป็นศูนย์รวมแห่งความฉิบหาย
ในศูนย์รวมเพื่อ
นี่ภาษาใต้บ้านเราก็เรียกว่าเบอร์ แต่ถ้าภาษากลางก็เรียกว่าหวย
หวย
ถึงคำว่าหวยนู่นเป็นศูนย์รวมแห่งความฉิบหาย
ในศูนย์รวมแห่งความฉิบหายเพื่อ
มึงสะกดเลยที่คำว่าหวย
หอหีบ วอแหวน ยอยักษ์ หวย ในฉิบหายเพื่อ
แล้วมึงรู้ไหมหนูนุ้ย หอหีบมาจากคำว่าอะไร
หอหีบมาจากคำว่าอะไร
หอหีบมาจากคำว่าหายนะ
โอ้ นั่น
เออ
ถึงวอแหวน
วอแหวนมาจากคำว่าวินาศ
โอ้ย นั่นก็เนียน
เออ
ถึงยอยักษ์
ยอยักษ์หมายถึงยับเยิน หอหีบ วอแหวน ยอยักษ์รวมกันแล้ว
เนียนเช็ค
เออ แต่เจอเพื่อเบอร์
โอ้ จริง แต่นะคำทุกคำยังที่มา
โอ้ ยังที่มาเป็น ยกตัวอย่างคำว่าดวง นายเท่งดวงดี นายนุ้ยดวงดี คำว่าดวงก็มีที่มา
คำว่าดวงนี่
เออ
ไหนมีที่มาพรือ
สะกดคำว่าดวง
ดอเด็ก วอแหวน งองู ดวง ไหนหมายถึงพรือ
แล้วมึงรู้ไหม ดอเด็กหมายถึงอะไร ดอเด็กหมายถึงเด็กคอย เด็กคอยอะมึง เด็ก สท. หวด เออ เด็กผู้ใหญ่ปลา เออ เป็นเด็กคนเฒ่าๆ เติบๆ สักนิด เด็กนายห้างโกย วีรพันธ์ เออ
อ๋อ ดอเด็กหมายถึงเด็กคอย
เออ เป็นคนเด็กคนเฒ่าๆ เติบๆ สักนิด แล้ววอแหวนวิ่งเต้นแหละ เป็นเด็กคนเฒ่าคนโตแล้ววิ่งเต้นกันสักนิด แล้วงองูเหินแล้วแหละหนุ่ย
โอ้ จริง พอดี โอ้ นี่คำทุกคำมีที่มา
เออ
กูได้รู้ได้เท่งว่าตดเล่นใจได้มิน
ฮะ
กูรู้แล้วคำว่าตดใจได้มิน
แล้วไซ
สะกดเลยทีคำว่าตด
ตอ ดอ ตด แล้วหมิ่นพรือ
มึงแลเท่งตั้งแต่ตอกับหมิ่นนี่ตาย แล้วบวกดอเข้าไปละไม่หมิ่นพรือ
ชัดเจนนะหนูนุ้ย
ว่าป้า อ้าว นี่กูบอกตรงๆ เท่ง เออ ถ้าครูไม่ยิกออกได้เตรียมชั้น 3 กว่านี้กูได้เป็นนายกแล้ว ว่า มึงนี่ อ้าว มึงแลชัดเจนนี่กู กว่าป้าไม่แน่ได้เป็น สท. เหมือนท่าน สท. หวดพรือละกู
มึงนี่ สท. สมาชิกเทศมนตรี
จำตอนละกู
แล้วไซที่ครูได้ยิกออก
คือพันนี้ เท่ง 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 ไซพอดี คืนนั้นก็รับหนังตะลุงมาเล่นในวัดแถวๆ เนี้ย
หนังไร
อาจารย์ทวี พรเทพ อาจารย์เรานี่แหละ อ๋อ คืนนี้มาให้กำลังใจลูกศิษย์มาจากจังหวัดพัทลุงมึงแหละ
อ๋อ ท่านอาจารย์ทวี พรเทพ
เออ คืนนั้นเล่นเรื่องสองมึงพอดี
สองมึงพรือ
สองเท่ง
อ๋อ ไอ้กว่าแควนนั้นเนี่ย แหมสองมึง
ถึงทีนี้ กะกูนั่งแลว่ากูไอ้แลนี่ว่าเท่งสองตัวมันพบกันป่าดอย ถึงทีนี้ กะนั่งแลกะกูไปโรงเรียนสาย ไปโรงเรียนสาย เออ ถึงวันนั้นพอดี ก็เรียนแม่กุ้งกันพอดี เรียนแม่กุ้ง เออ ไอ้ถึงครูนุชสะกดมาแล้วกูจะรู้ที ฮันเออ ไว้หลับอยู่กู เพื่อนนุก็ตาม ก งอ กง ข งอ ขุง ก งอ กุง ตามมาเรื่อย ตามมาเรื่อย เออ พอถึงกู ด งอ อะไรนายหนูนุ้ย มึงว่าพรือ ไข่พับครับ
แล้วไข่พับพรือ
แล้วก็งอคำพับมันเลยปะนั้น ครูด่ากู เด็กเปรต เด็กโง่ พูดจาแต่ละคำลามกเหลือเกิน หนังสือก็อ่านไม่ออก เลขก็นับได้แค่ 1 ถึง 10 เลขนับได้แค่ 1 ถึง 10 โตขึ้นมาเธอจะทำอะไร กว่าเป็นกรรมการมวย ใช่ แล้วกรรมการมวยก็นับถึง 100 ถึงนับเต็ม 10 ก็ยิงเพื่อนลงแล้วนี่ อันเออ ก็ไม่ใช่นับถูกนี่มึงว่า ยังจะเถียง ยังจะเถียง ว่าครูก็ไม่ใช่อ่านออกทุกตัว ไหนคำไหนที่ครูอ่านไม่ออก ว่าวันนี้แต่เดี๋ยวครูเขียนก็ในด้านกู ถ้าครูอ่านออก